สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องนกขุ่มนาพาม่วนอีกแล้วจ้า มื้อนี้นกขุ่มนาสิเฮ็ดหยังน้อจ้า ใส่เกลือลงไปนี่เนาะ นกขุ่มนาสิต้มน้ำปลาแดกซื่อๆ จ้า ต้มน้ำปลาแดกซาวข้าวปุ้นเฮาจ้า มื้อนี้อยากกินข้าวปุ้นจ้า แต่อยากเฮ็ดง่ายๆ ก็คือต้มน้ำปลาแดกเฮาเอาจ้า เฮาก็ใช้กระชอนนะคะเนาะ กรองบ่ให้ก้างอันมันลงไปในอันโตอันปลาแดกเฮาที่กำลังต้มเนาะค่ะเนาะ สิได้บ่ติดคอเฮา เฮาก็ใช้กระชอนกรองค่ะ เฮาก็สิเอาทัพพีบี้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 ค่ะ พอเสร็จแล้ว เฮาก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงจ้ะ ใส่ลงไป มื้อนี้เฮามีพริกขี้หนูสวนจ้า เผ็ดๆ มาเฮ็ดลูกโดดจ้ะ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ โตพระเอกเฮาจ้า ปลาดุกนาเฮาจ้า หั่นแว่นเฮ็ดความสะอาดไว้แล้วจ้ะ เฮาก็ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดเนาะค่ะเนาะ มักหลายมักหน่อย เฮาก็ใส่ตามใจชอบเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกนาเฮาต้มจั่งซี้มันสิหอมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิปล่อยให้ลาวเดือดจักหน่อยค่ะ พอเดือดแล้ว เฮาก็สิช้อนเอาฟองออกค่ะ เพราะว่าฟองอันมันสิคาวเนาะค่ะเนาะ ฟองตัวเนี้ย มันสิเป็นอันตัวคาวของปลาดุกที่ขึ้นมา เฮาก็ช้อนเอาถิ่มเลยค่ะ ก็สิปล่อยให้เพิ่นเดือด เฮาบ่ต้องไปยุ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องคน เสร็จแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับพ่อใหญ่พงษ์ได้แล้วจ้า
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับช่องนกขุ่มนาพาม่วน วันนี้พ่อใหญ่พงษ์ได้ข้าวปุ้นมาฝากพี่ฝากน้อง กะมีผักนำ ผักกับหน่อไม้ฝรั่ง อวบๆ เลย เอามาจากสวนใกล้ๆ บ้านนี่แหละ แล้วก็มะระ ต้นหอม แล้วก็อันนี้ถั่วงอก บัดนี้ก็มาเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่พงษ์สิพากินเด้อบัดนี้ เฮาต้มฮ้อนๆ มาพี่น้องมา โอ้ย ปลาร้าหอมจุดๆ เลย ปลาร้าอีสานเฮา ใส่บักพริกจักหน่อย นี่ มา บาดนี้ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ ต้นหอม โดดลูกโดด
ตอนปลาดุก มันยังๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ตำปลาดุกพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะเอาคลิปใหม่มาให้พี่น้องได้แซ่บนำกันอีก สวัสดีครับ บ๊ายบาย